สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับซินดานะครับและวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox ใน map Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับรหัสนี้ก็คือรหัสรองของผมนะครับที่เคยทำคลิปสอนฟาร์มผลแสงนะครับและในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการสอนทำภารกิจของบาโตโลเมโอนะครับภารกิจของบาโตโลเมโอสำคัญนะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่ทำเราก็ไม่สามารถทำเป่าตื่นได้นะครับ quest บาโตโลเมโอกับเป่าตื่นสามารถทำได้แค่โลก2นะครับก่อนที่เราจะทำเป่าตื่นได้เราต้องทำภารกิจของบาโตโลเมโอก่อนนะครับและในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับทุกคนต้องมาที่คาเฟ่โลก2นะครับและไปคุยกับ NPC ที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับตัวนี้เลยนะครับลืมบอกนะครับ quest บาโตโลเมโอสามารถรับได้ตอนเลเวล850 ขึ้นไปนะครับพอเลเวลเราถึงแล้วก็สามารถมาคุยได้แล้วนะครับมันจะพูดประมาณว่าขอบคุณเราและอยากให้เราไปกำจัด monster ประมาณ50ตัวนะครับเราก็กดไปเลยนะครับและมันจะพูดว่าคุณจะช่วยเอาชนะ50ตัวของจุลที่มันมาบุกนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเกิดใครมีคูณ2ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่ามันจะได้ EXP เยอะนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ ให้ทุกคนออกมาจากหน้าคาเฟ่แล้วเลี้ยวขวานะครับและไปที่รับภารกิจที่2ของเกาะนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับทุกคนที่มีมอนอยู่ประมาณ6ตัวนะครับให้เราตีให้ครบ50ตัวนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอเร่งคลิปเลยดีกว่านะครับ โอเคครับใกล้จะจบแล้วนะครับโอเคครับเรียบร้อยนะครับมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับและเรากลับไปที่คาเฟ่เหมือนเดิมนะครับไปคุยกับบาโตโลเมโออีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเรากลับมาปุ๊บก็ให้ไปคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับและมันจะให้ภารกิจเราไปฆ่าบอสนะครับบอสตัวนี้ก็คือบอสเจรามี่นะครับหรือว่าบอสสปริงนะครับเดี๋ยวเราไปตีเลยดีกว่านะครับ โอเคครับพอเรามาถึงก็ให้เรากำจัดบอสตัวนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอเร่งคลิปเพื่อตีเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะขึ้นข้อความแบบนี้เลยนะครับให้เรากดตกลงไปเลยนะครับ พอเรากดเสร็จแล้วก็ให้กลับไปที่คาเฟ่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับพอเรากลับมาคาเฟ่ก็ให้มาคุยกับบาโตโลเมโออีกครั้งหนึ่งนะครับพอเราคุยปุ๊บมันก็จะบอกว่าให้เราไปปล่อยตัวนักโทษที่อยู่ในคุกนะครับให้เรากดไปเลยนะครับและทุกคนขึ้นไปบนปราสาทโดฟามิงโกนะครับตามผมมาเลยนะครับ ปราสาทโดฟามิงโกก็อยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับหลังคาเฟ่เลยนะครับโอเคครับขึ้นไปเลยนะครับ พอเราขึ้นมาได้แล้วก็เลี้ยวขวานะครับถ้าเกิดมาทางด้านหน้าก็เลี้ยวซ้ายนะครับตามผมมาเลยครับตรงนี้นะครับมันจะมีโต๊ะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีลาดให้เราจับเอาไว้นะครับถ้าเกิดใครดูคลิปผมแล้วทำไปด้วยก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตลอดนะครับตอนที่ผมไปทำนะครับโอเคครับพอเรามีลาดแล้วก็ไปที่โคโลเซียมเลยนะครับ โอเคครับพอเรามาถึงโคโลเซียมให้เราหันไปด้านซ้ายนะครับตรงนั้นนะครับมันจะมีคุกใต้ดินอยู่นะครับให้เราเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราเอาหลาดที่เราได้มากดปุ่มพวกนี้นะครับโดยการใช้ตัวละครของเราจนกับปุ่มนะครับตัวแรกเหมือนตัว Y นะครับเดี๋ยวเราหาเลยดีกว่านะครับลาดมันเหมือนกันทุกคนนะครับสามารถลอกได้เลยนะครับ มาดูครับเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับตัว Y นะครับ ตัว Y โอเคครับเจอแล้วนะครับให้เอาตัวละครของเราจนเข้าไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับโอเคครับตัวต่อไปคล้ายๆเลข8แบบแนวนอนนะครับมาดูว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับฝั่งนี้ไม่มีโอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ต่อนะครับโอเคครับอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรากระโดดขึ้นไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับตัวต่อไปก็คือคล้ายๆตัว C กับหลังนะครับโอเคครับเจอเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรากระโดดเลยนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปเลยนะครับตัวต่อไปก็คือตัว S นะครับตัว S อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปก็คือตัว M นะครับตัว M อยู่ฝั่งไหนครับฝั่งนี้ไม่มีนะครับ โอเคอยู่ตรงนี้นะครับมา โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวตัวต่อไปก็คือตัว F ตัว F อยู่ตรงไหนนะครับมาดูนะครับ โอเคเจอแล้วนะครับตรงนี้นะครับกระโดดเลยครับเรียบร้อยเดี๋ยวตัวต่อไปก็คือตัว N นะครับตัว N อยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้นะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวตัวต่อไปก็คือตัวสุดท้ายตัว B เรียบร้อยมันจะขึ้นข้อความแบบนี้เลยนะครับและได้ของชิ้นหนึ่งนะครับก็คือหมวกที่ลูฟี่เคยใส่นะครับแบบนี้เลยนะครับโอเคหมวกชิ้นนี้นะครับที่ได้มานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปภารกิจต่อไปนะครับให้ทุกคนกลับไปที่คาเฟ่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับพอเรามาถึงคาเฟ่ก็ให้มาคุยกับบาโตโลเมโออีกหนึ่งครั้งนะครับเอาจริงๆก็ไม่ต้องคุยก็ได้นะครับแต่มาคุยเพื่อความชัวร์นะครับว่าภารกิจเราเรียบร้อยหรือยังนะครับถ้าเกิดมันขึ้นข้อความว่าแค่นี้แหละขอบคุณที่ช่วยก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับพูดแบบนี้ไม่น่าช่วยมันเลยอ่ะทุกคนโอเคครับช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อไปนะครับภารกิจต่อไปทุกคนต้องอยู่เลเวลที่ 1,000 นะครับและต้องมีผลปีศาจในตัวหลักล้านนะครับถ้าเกิดเลเวลไม่ถึงมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับให้ทุกคนขึ้นไปบนปราสาทของโดฟามิงโกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับพอเราขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็น NPC ตัวนี้นะครับมันจะเกี่ยวข้องกับ NPC ตัวนี้นะครับมันจะให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้เพื่อเปิดประตูตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับแล้วไปตีบอสโดฟามิงโก้นะครับแต่ตอนนี้เรายังเข้าไม่ได้นะเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดประตูนะครับและเลเวลก็ยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับถ้าเลเวลเราไม่ถึงมันจะพูดว่ายังไงนะครับมาดูนะครับว่ามันพูดว่ายังไงนะครับออกไปจากที่นี่ก่อนที่ผมจะฆ่าคุณถ้าเกิดเลเวลเราไม่ถึงก็จะพูดแบบนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มเลเวลก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้เลเวลของผมก็ถึง 1,000 แล้วนะครับและเราต้องใช้ผลปีศาจราคา1ล้าน1ผลด้วยนะครับรหัสนี้ผมมีผลปีศาจราคา1ล้านแค่ผลเดียวนะครับก็คือผลได้นะครับและเราคุยกับมันเลยนะครับแล้วมันจะบอกว่าคุณดูเก่งๆมากๆคุณมาที่นี่เพื่อมาเข้าร่วมกับองค์กรของเราถึงเราจะไม่อยากเข้าร่วมแต่เราก็ต้องกดตกลงไปนะครับและมันจะพูดว่านำผลไม้ที่มีราคาแพงมาให้มันนะครับประมาณนี้เลยนะครับซึ่งผลไม้ที่มีราคาแพงก็คือผลไม้ที่มีราคาหลักล้านขึ้นไปนะครับโอเคครับให้เรากดตกลงไปเลยนะครับและเรามาคุยใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับและมันจะพูดว่าอย่าทำให้มันผิดหวังประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็เราคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับพอเรามีผลปีศาจในตัวแล้วนะครับและมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับเราได้รับสิทธิ์การเข้าห้องโดฟามิงโก้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าให้ดูนะครับ โอเคครับพอเราเข้ามาได้เราก็ต้องกำจัดโดฟามิงโก้ด้วยนะครับและตอนนี้ผมยังสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมอัพ status มั่วเกินไปนะครับเพราะก่อนหน้านี้ผมใช้ผลแสงนะครับก็เลยอัพ stat ของผลปีศาจนะครับพอผมเข้ามาโลก2ผมก็ใช้ผลพระและผมเล่นเป็นสายหมัดนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มเลเวลก่อนนะครับใช้โค้ดคูณ2ให้คุ้มก่อนดีกว่าโอเคครับเลเวลก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขอกำจัดโดฟามิงโก้ก่อนเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับพอเรากำจัดโดฟามิงโก้เสร็จเราก็สามารถทำเผ่าตื่นได้แล้วนะครับและ NPC ที่บอกเวลาเกิดดาบโซโลก็ปลดล็อกแล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากจะทำเผ่าตื่นเราต้องมาเปิดประตูโดฟามิงโก้และกำจัดโดฟามิงโก้1ตัวด้วยนะครับถ้าเกิดเราตีโดฟามิงโก้ได้1ครั้งเราสามารถได้เรือ1ลำนะครับถ้าเกิดเราจะใช้เรือของโดฟามิงโก้เราซื้อได้ที่ NPC ขายเรือเทพนะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำการสอนทำเผ่าตื่นแต่ละเผ่านะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับขอบคุณครับ